ก็จะเป็นคลิป10 อันดับนะครับกองหลังนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของเซนเตอร์แบ็กนะฮะกองหลังนะฮะหรือว่าตำแหน่ง CB นั่นเองนะครับ ในโหมด Head to Head นะครับที่เจอคนใช้กันบ่อยนะครับ ที่ผมเจอแล้วใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมันเลยนะ ผ่านยากมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นคลิปการจัดอันดับนานๆมาจัดอันดับทีนะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 10 ครับ เป็นลูซิโอนะครับจากประเทศบราซิลนะครับปีนี้ก็เป็นปีฮีโร่นะครับตำนานฮีโร่นะครับ พลังงานเปิดมา 4 ดาวครึ่งท่า skill 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็สรีระดีมากๆเลยนะครับ สูง 188 น้ำหนัก 84 กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ประเทศบราซิลนะครับ ฝีเท้า 116 นะฮะ ตั้งรับ 128 สภาพร่างกาย 121 แล้วดูแค่ 3 ค่านี้ก็พอนะสำหรับกองหลังนะครับเพื่อนๆส่วนคุณสมบัติครับ มีฟรีคิกทรงพลัง เน้น tackle และก็โหม่งบอลทรงพลังด้วยนะครับ สไตล์การเล่นของลูซิโอก็จะเป็นสไตล์วิ่งไล่ชนวิ่งไล่เตะนะครับเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว stopper นะวิ่งไล่หวดเลยนะครับนะก็ผมให้เป็นอันดับ 10 ก็แล้วกันนะครับ ที่เจอใน rank แล้วรู้สึกว่าปวดหัวเจอแกเนี่ยผ่านยากมากๆเลยนะครับแกวิ่งไวจัดเลยนะครับ อันดับ 9 ครับ เป็นดีนฮอยเซนนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับ OVR เปิดมาที่ 110 นะครับ ก็เป็นตัวกิจเขาเรียกแล็กนาล็อกนะฮะกิจที่แล้วนะครับ ก่อนหน้ากิจกับตังนิดหน่อยนะครับเนาะก็เป็นตัวเกือบใหม่ล่าสุดเลยนะสำหรับดีนฮอยเซนนะครับจากสโมสรเรอัลมาดริดครับ OVR เปิดมา 110 นะครับ มาดูสรีระเขาก่อนเลยนะส่วนสูง 195 เซนติเมตรน้ำหนัก 84 กิโลกรัมนะครับ อายุ 20 ปีเองนะ โอ้โห ติดทีมชาติสเปนก็ติดนะครับ ตัวนี้เรอัลมาดริดก็ลงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 นะครับนะพลังงานให้มา 4 ดาว ท่า skill 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะคุณสมบัติก็จะไม่มีพวกเน้น tackle พวกโหม่งบอลทรงพลังนะฮะไม่มีเลยนะครับ skill เป็น skill รุ้งด้วยนะ เป็นอัพรุ้งด้วยนะครับเนาะอัพรุ้งมันแตกต่างอัพปกติไงคือ status มันจะมากกว่าอัพปกตินะครับนิดหน่อยนะ ก็ตัวนี้นะครับฝีเท้า107นะตั้งรับ 129 นะครับ สภาพร่างกาย 118 นะ สไตล์การเล่นของดินฮอยเซนนะครับ ก็จะเป็นตัวคอย cover นะฮะ กองหลังก็จะมีอยู่ 2 สไตล์แล้วมีตัว stopper ตัว cover นะครับ ตัว stopper คือตัววิ่งไล่หวดนะครับ ส่วนฮอยเซนก็คือตัว cover หรือว่าตัวคอยซ้อนนั่นเองนะครับเนาะใครกำลังหาตัวสูงๆไว้คอยดักบอลคอย cover นะฮะคอยรอซ้อนนะครับ แนะนำเลยฮะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาถึงอันดับ 8 ครับ ผมให้เป็นฟาบิโอ คานาวาโลนะครับคานาวาโลก็ปีนี้สูง 176 นะ มาดูสรีระก่อนนะ 276 น้ำหนัก 74 กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดเท้าขวานะ ประเทศอิตาลีครับตำนานอิตาลีเนี่ยพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งนะครับ คุณสมบัติมีเน้น tackle มา 1 อย่างนะครับ แล้วก็เรื่องฝีเท้าก็ประมาณนี้นะครับ ความเร็ว 100ฝีเท้า 109 นะ ก็มีพวกเร่งความเร็วกับการความเร็วการวิ่งนะครับ เป็นตัวที่ออกตัวไวนะครับ สภาพร่างกาย 124 ครับ ตั้งรับ 130 ก็ถือว่าเป็นตัวกิจเก่านะ แต่ค่าพลังก็โอเคเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง AI ทำไมผมถึงเอาตัว 109 มาติดด้วยนะ เพราะว่า AI ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยสำหรับ ฟาบิโอ คานาวาโลนะครับ เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กที่ตัวเตี้ยนะครับ แต่ว่าการดักบอล การอ่านเกมนะครับ การยืนตำแหน่งนี่ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยนะครับ ยังเล่นได้อยู่นะ อีกอย่าง work rate ต่ำสูงด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือการยืนตำแหน่งเขาแทบจะเป็น sweeper แล้วนะ ก็คือยืนตำแหน่งดีอะนะครับสำหรับฟาบิโอ คานาวาโลนะครับ สไตล์การเล่นของเขาก็จะบอกว่าเป็นตัว cover ก็ไม่ใช่ จะเป็นตัวไล่หวดก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นตัวเดียวเลยนะในเกมเซนเตอร์แบ็กที่สไตล์การเล่นเขาค่อนข้างที่จะผสมผสานนะครับ คือไปได้หมดอะแต่ว่าข้อด้อยเขาคือลูกกลางอากาศแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็การกระแทกมันอาจจะกระแทกไม่ค่อยขาด เพราะว่าน้ำหนักเขาน้อยนะครับเนาะกรณีก็เรื่องสรีระเขาก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับสำหรับอันดับ 8 นะครับผมให้เป็นฟาบิโอ คานาวาโลนะครับ อันดับ 7 ครับผมให้เป็นลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับ ปีนี้ก็แร็กนาร็อกนะ OVR เปิดมา 111 เลยนะครับก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วทำไมถึงล่นมาอันดับ 7 นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับลิโอ เฟอร์ดินานด์ครับส่วนสูง 189 น้ำหนัก 87 กิโลกรัมนะครับเท้าที่เท้าขวานะ พลังงาน 4 ดาว ท่า skill 3 ดาวนะครับ คุณสมบัติมีครบเครื่องเลยนะฮะ มีเน้น tackle มีกัปตันทีม มีมงบอลทรงพลังนะครับ แล้วก็อัพลุงได้ด้วยนะครับสำหรับตัว skill ของเขานะครับ ฝีเท้าให้มา 110 นะครับ ตั้งรับ 136 สภาพร่างกาย 127 นะฮะ ตรงนี้สำคัญ ทำไมผมถึงให้ลิโอ เฟอร์ดินานด์มาถึงอันดับ 7 นะครับ ด้วย work rate เขาไม่ดีเอามากๆเลยนะฮะ กลางนี่คือแบบ คือเขาจะเป็นตัวสไตล์กองหลังสไตล์วิ่งวิ่งหวดนะครับ เป็นตัววิ่งวิ่งหวดเลยวิ่ง stopper คล้ายลูซิโอครับ วิ่งไล่เตะ วิ่งไล่เก็บกองหลังนะครับ วิ่งไล่เบียดเลยนะ ข้อดีของมันก็คือวิ่งเร็วนะครับ วิ่งทันแน่นอน วิ่งกวดนะครับ วิ่งชนชนใครก็ล้มนะครับ ข้อเสียคือการยืนตำแหน่งครับ คือหลุดตำแหน่งง่ายครับ แล้วก็การเช็คลายล้ำหน้านี่คือพลาดบ่อยมากสำหรับริโอ เฟอร์ดินานด์นะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับ ที่เคยเล่นมานะ เขาเป็นตัวที่เช็คล้ำหน้าไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่เรื่องเกมรับก็โอเค อีกอย่างหนึ่งหมดไวนะครับ เป็นตัวที่พลังงานน้อยนะครับ ยิ่งเป็นตัวที่วิ่งไล่หวดเขาด้วยและพลังงานแค่นี้นะครับ ไม่ค่อยพอในการเล่นนะครับ มันก็เลยตกมานะครับ เดี๋ยวขอออกตัวกันเลยนะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเนาะใครที่คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เนาะ สำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็ถ้าเกิดใครแบบคุมหลังเก่งๆนะ คุมหลังเก่งๆก็แนะนำเลยสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับอันดับที่6ครับผมให้เป็นเนมันยาวิชนะฮะก็ตัวนี้ก็OVR เปิดมา109นะครับ ส่วนสูง190น้ำหนัก84กิโลกรัมนะครับเท้าเนี่ยเท้าขวานะครับประเทศเซอร์เบียนะตำนานเซอร์เบียนะครับตัวนี้พลังงาน4ดาวครึ่งนะครับถ้า skill 2ดาวนะ คุณสมบัติก็มีครบเครื่องครับที่กองหลังคนมีนะครับเน้น tackle แล้วก็หม่งบอลทรงพลังนะครับแต่ตัวนี้ติดอย่างเดียวไม่มีพลังลงแฮะเนาะเพราะว่ามันเป็นปีเก่านะครับตัวนี้ก็ฝีเท้าให้มา106นะตั้งรับ129นะครับสภาพร่างกาย124นะครับอันนี้ที่ให้อันดับ6มากกว่าเฟอร์ดินานด์เพราะว่าส่วนตัวเลยนะผมชอบวิดิตมากกว่านะครับเนาะ มันยืนตำแหน่งดีกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดไปเองหรือเปล่าหรือไม่ก็ท็อปเซิร์ฟเดี๋ยวนี้ท็อปเซิร์ฟก็ใช้วิดิตกันเยอะเลยนะก็คือแบบใช้วิดิตกันมากอ่ะไม่ค่อยมีใครใช้เฟอร์ดินานด์นะเอาจริงๆทั้งที่2ตัวเนี่ยมีความเขาเรียกว่าแตกต่างกันไม่มากนักหรอกนะครับ หรือว่าเฟอร์ดินานด์อาจจะแพงกว่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งวิดิตราคาถูกด้วยนะครับแค่พันกว่าล้านเอง 1,700 ล้านนะครับถ้าเม็ดส้มก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะก็ลองไปดูกันได้นะครับเนมันยาวิดิตนะครับคนใช้เยอะจัดเลยตัวเนี้ยนะครับราคาถูกคุ้มค่า นะเป็นกองหลังก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆคล้ายๆเฟอร์ดินานด์เลยนะแต่จะเป็นตัวที่ เขาเรียกว่า หนักมาทางการดักบอลซะมากกว่าเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์มันจะเป็นสายวิ่งไล่หวดไง แต่กลับกันเลยนะกลับกันในชีวิตจริงอ่ะ <laughs> ชีวิตจริงนี่มันยากไปดิคือสายวิ่งไล่ชนครับแต่เฟอร์ดินานด์จะเป็นสายคอย cover นะนี่คือชีวิตจริงหมายถึงตอนที่แกเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็มาถึง5อันดับสุดท้ายครับอันดับ5ผมให้เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะฮะแม็กควายเฉย แฮร์รี่แม็กควายครับ OVR เปิดมา110นะครับปีล่าสุดเลยปีกัปตันนะครับ ส่วนสูง193เซนติเมตรน้ำหนัก100กิโลกรัมนะก็เป็นกองหลังที่น้ำหนักเยอะที่สุดแล้วนะครับที่ผมยกมาในวันนี้นะครับเท้าเนี่ยเท้าขวาประเทศอังกฤษครับ พลังงาน4ดาวถ้า skill 2ดาวนะคุณสมบัติก็ยิงประตูจากที่ไกลส่งไกลขออภัยมีส่งไกลแล้วก็มี power header นะครับแล้วก็เป็น skill ลุงด้วยนะอัพลุงได้นะครับ ฝีเท้า107ครับตั้งรับ132ครับสภาพร่างกาย135นะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งที่สูงมากๆเลยครับอาจจะสูงที่สุดในเกมแล้วในตำแหน่ง CB นะครับ ทำไมมาถึงมี การตั้งรับ เขาเรียกว่าความแข็งแกร่งที่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าน้ำหนักเขาครับ เยอะมากๆเลยนะ ถึงจะ เขาเรียกว่าฝีเท้าแค่107นะครับ แต่ว่า ผมอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ก็วิ่งชนได้หมดอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งการ control ตัวถึงน้ำหนักจะเยอะแต่ control ตัวได้ง่ายๆเลยสำหรับ head to head นะครับแต่ manager ผมไม่รู้นะ แล้ว work rate มันเป็นสูงสูงอ่ะ อันนี้คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ บางทีมันจะมีแบบ วิ่งเช็คลายพลาด เนาะทิ้งลายล้ำหน้าการเช็ค defensive line ไม่ค่อยดีนะครับ ใครที่เล่นก็แนะนำให้เปิดลูกศรเป็นตั้งรับเลยก็จะดีกว่านะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะเป็นตัวที่ชนได้หมดอ่ะชนได้ทุกตัวในเกมจริงๆนะ แข็งจัดเลยสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะเรื่องการโหม่ง แล้วก็เรื่อง การ tackle เนี่ยสุดยอดครับ แต่ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือตอนที่เตะมุมอ่ะแม็กควายมันยืนไม่ค่อยดีครับ มันยืนในตำแหน่งที่ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ หมายความว่าไง หมายความว่ามันไม่ค่อยไปอยู่ในจุดที่กองหลังกองทีมเราเปิดไปแล้วจะได้เปรียบอะไรทำตรงนี้นะ ใครเจอปัญหาเดียวกันก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อันดับที่ 4 ครับ เป็นโรลัมบรองนะฮะ ก็ปีนี้โรลัมบรองนะครับ สูง 192 น้ำหนัก 82 กิโลกรัมนะครับเท้าขวานะ พลังงานให้มา 5 ดาวครับ ถ้า skill 2 ดาวนะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะครับ skill ก็ไม่อัพลุงนะฮะ แต่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่วิ่งไวจัดเลยนะ ฝีเท้า 111 นะครับ ตั้งรับ 132 นะครับ ตั้งรับร่างกาย 123 นะครับ จุดเด่นของโรลัมบลองนะครับ ก็คือเรื่อง AI เรื่องการดักบอลครับ เรื่องการแหย่เท้า เรื่องการจิ้มบอลนะครับ เป็นตัว cover นะ ไม่ใช่ตัว stopper ฮะเป็นตัวคอยดักบอลนะครับเนาะหลังจากที่กองหลังตัวหนึ่งสายชนแล้วนะ วิ่งไปชนแล้วบอลก็จะเป็นตัว cover ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ จับจังหวะได้ดีมาก AI ก็รู้กันอยู่โรลัมบองโกงทุกปีครับ เนาะ แต่ข้อเสียของเขาคือมันบางครับข้อเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะ บางแล้วก็ลูกโหม่งไม่ค่อยดีครับ ถามว่าสูง 192ทำไมยังโหม่งไม่ดี เนื่องด้วยมันบางครับ น้ำหนักมันน้อยนะ ถ้าเทียบสัดส่วนกับกองหลังตัวอื่นอะถ้าน้ำหนักน้อยปั๊บเราลองคิดภาพนะ คนน้ำหนักน้อยกับคนน้ำหนักเยอะไปชนกันนะครับ คนน้ำหนักน้อยก็จะมี เสียเปรียบมากกว่านะครับ ด้วยเขาขึ้น take ตัวชนก็เสียเปรียบแล้วครับ เสียจังหวะนะฮะ อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องสรีระนะครับ เกมเนี้ยมัน ใช้สรีระเป็นตัวตัดสินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะสำหรับเกม FCMOBILE นะครับเพื่อนๆเนาะสภาพร่างกายเห็นไหมให้ความแข็งแกร่งมาน้อยมากครับ การโหม่งกันอะไรก็ ให้ลดทอนกันมานะครับ แต่ทำไมมันถึงมาถึงระดับ 4 เลย เพราะว่ามันเขาเรียกว่า AI ได้ไหมที่เพื่อนๆชอบพูดกันอ่ะ AI มันโกงไอทำนองนี้นะครับ มันขายาวอ่ะ คือมันจิ้มบอลใช้ skill สับไม่ค่อยผ่านมาหรอกนะครับ มันจิ้มบอลกินหมดสำหรับลอมลองนะก็ไปลองใครมีอยู่ในทีมก็ลองรีวิวกันได้นะครับ อันดับ 3 ครับ เป็นลาฟาเอล มาเกรสนะฮะตัวนี้ก็เข้ามาเป็นปีกัปตันนะครับ ก็กิจกรรมล่าสุดเลยนะ OVR เปิดมาเยอะที่สุดเลยนะครับ 111 ครับ ตัวนี้ก็ส่วนสูง 184 น้ำหนัก 75 กิโลกรัมนะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งท่า skill 3 ดาวครับคุณสมบัติมีเน้น tackle แล้วก็มี การส่งไกลนะครับ แล้วก็ตัวนี้อัพลุงได้นะครับ ส่วนค่าพลังฝีเท้า 113 นะครับ ตั้งรับ 136 สภาพร่างกาย 132 นะครับ จุดเด่นของมาร์เกรสเลยก็คือความแข็งแกร่งในการลูกเบียดครับ เนาะลูกเบียด เป็นตัวที่เร็ววิ่งตามกองหลังได้ทันนะครับ เป็นตัว stopper นะ วิ่งไล่เบียด วิ่งไล่ชน วิ่งไล่เตะนะครับเนาะจุดเด่นของเขาก็คือนั่นแหละฮะ เป็นตัว stopper วิ่งไล่ชนได้ วิ่งไล่แล้ว tackle แม่นอ่ะใช้คำว่า tackle แม่นก็ได้ครับด้วยส่วนสูงเขาไม่ค่อยเยอะมาก การกลับตัว เวลาเราโดนลูกโยนนะครับ เพื่อนๆ โดนโยน ข้าม line defensive หรือว่าโยนข้ามกองหลังอย่างเงี้ย มันเป็นตัวที่กลับตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็วิ่งทันแน่นอนครับด้วย speed ที่ให้มา 113เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นตัว top ๆของเกมเลยเนาะสำหรับความเร็วขนาดนี้นะครับ ก็เป็นตัว top ๆเลยนะ ก็นั่นคือข้อดี ส่วนข้อเสียของเขาก็จะเป็นเรื่อง มันเป็นตัวที่ ความก้าวร้าวน้อยเห็นไหม เนาะเบียดเรื่องเบียดด้วยนะครับ น้ำหนักน้อย บางทีชนไม่ขาดคล้ายๆคล้ายๆคานาวาโล มันชนได้มัน tackle ดี แต่มันไม่ขาดครับ มัน tackle แม่น แต่มัน tackle ไม่ขาด ถ้าไปเจอกองหลัง เหลี่ยมหนาๆเงี้ยบางทีมันลำบากอยู่นะสำหรับราฟาเอลมาเกวสนะครับ เนาะแต่ถ้าเกิดจิ้มบอลก็คือจิ้มแม่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอตัวกองหน้าที่มันแบบ บางบอลดีๆ ก็ บางทีก็มีโอกาสเบียดเขาไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะมาเกวสนะครับ อันนี้ก็ ไปลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ผมให้อันดับ 3 เลยเออได้ดีทั้ง Head to Head Manager เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ อันดับ 2 ครับ ผมให้เป็น Virgil van Dijk นะครับ ก็ปีนี้มันไม่มีขายนะ เพราะฉะนั้นผมหาเม็ดเทามาให้ทุกคนไม่ได้จริง ๆ นะครับ ผมก็เลยไปหาดูเม็ดส้มมาให้นะครับสำหรับ Virgil van Dijk นะนี่เวล 30 status ก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่นะ Virgil van Dijk ครับตัวนี้ก็ OVR ประมาณ 111 นะครับ ปีล่าสุดเลยนะ ปีกัปตันนะครับ นะส่วนสูง 193 น้ำหนัก 92 กิโลกรัมนะครับ พลังงานให้มา 4 ดาว ค่า skill 2 ดาวครับ คุณสมบัติที่มีมีหม่งบอลทรงพลังอย่างเดียวนะครับ ส่วน เรื่อง แล้วมีส่งไกลนะ แต่ skill ครับเขาจะแปลกไปจาก นักเตะปกตินะครับ ตรงที่ว่า มันจะต้องเลือกอัพได้ ทีละหนึ่งครับ คือมันเห็นไหมคือมันอัพได้1 1 1เพื่อที่จะเสริม skill ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันไม่เหมือนกับ นักเตะปกตินะ ก็คือนักเตะปกติอ่ะมันจะต้องอัพ skill เล็ก3อัน เพื่อที่จะอัพ skill ใหญ่ได้1อันนะครับ เพื่อที่จะเอาความสามารถของ skill ใหญ่มาให้นักเตะเรา แต่สำหรับ เวอร์จิลฟันไดปีนี้ครับไม่จำเป็นครับ คุณอัพไป5อันคุณได้ skill หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลที่ดีขึ้น การตั้งรับที่โหดขึ้นนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวก็มีนะฮะสภาพร่างกายแข็งแกร่งนะฮะการรับรู้นะคือคุณจะได้ไปทั้งหมดเลยนะครับ อย่างละ15 15เลยเห็นไหม นะครับ เห็นไหมคือมันจะได้หมดเลย นะครับ นี่ก็คือข้อดีของ ปีกัปตันนะครับ คือโหดมากตรง skill นี้แหละนะครับ ผมก็เลยให้มายัดมาที่อันดับ2นะครับ เป็นตัว cover นะ Virgil van Dijk เป็นตัว cover คอยชนทีเดียวอยู่ แต่ถ้าชนทีเดียวแล้วพลาดคือหลุด <laughs> ฟันไดครับเป็นตัวใหญ่ตัวหนักนะครับ แต่มันก็พลาดยากนะ มันเป็นตัวที่พลาดยากมากครับสำหรับ Virgil van Dijk ก็ยังไม่มีขายนะครับ ก็ไปลองเก็บจิ๊กซอว์แรกได้ 4,000 จิ๊กซอว์นะครับ ใครที่ชอบนะ Virgil van Dijk ก็โกงอยู่แล้วครับฟันไดในเกม FCMOBILE นะ รู้กันอยู่โกงทุกปีครับ มาที่อันดับหนึ่งครับ เป็นเปาโลมาลดินี่นะครับ ตัวนี้ก็ The King of Center Back เลยนะ ผมให้เป็นที่หนึ่งตลอดกาลเลยนะครับสำหรับ เปาโลมาลดินี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครบเครื่องนะครับ เป็น แต่สรีระเขา186 น้ำหนัก 83 กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ก็เท้าขวานะครับ อิตาลีตำนานอิตาลีเลย ตัวนี้พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งถ้า skill 2ดาวนะครับ คุณสมบัติที่ให้มามี net tackle แล้วก็โยนบอลจากด้านข้างนะ จุดเด่นของมาลดินี่ก็คือเป็นตัววิ่งไล่หวดวิ่งไล่ชนครับ ตัว stopper นั่นเองนะฮะคล้ายๆกับราเฟลมาเกวสนะแต่ว่าเป็นมาเกวสที่อัปเกรดขึ้นมาแบบขั้นสุดขั้นโหดเลยนะครับ เรื่อง skill ก็เหมือนกันครับ เป็น skill up พิเศษ นะครับ ถ้าเอาตัวเนี้ยไปจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดนะ ค่อนข้างที่จะเถื่อนเลยนะครับฟานไดเป็นตัว cover นะ คอย cover มาดินี่มาดินี่วิ่งวิ่งไล่เบียดเลยครับ ค่อนข้างที่จะ โหดมากๆนะมาดินี่เนี่ย AI ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะ Head to Head Manager เล่นได้หมดครับ รวมไปถึง VSA นะครับ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยสำหรับมาโลมาดินี่นะครับ ใครมีจิ๊กซอว์แล้วอยากได้กองหลัง เหนียวเหนียวสักตัวหนึ่งแนะนำเลยครับเปาโลมาดินี่นะเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ 10 อันดับเซนเตอร์แบ็กที่ โกงที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ในโหมด head to head นะครับ เพื่อนๆที่ผมเจอ บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าผ่านมันยากซะเหลือเกินนะฮะนี่ก็เป็น 10 ตัวละครนะครับที่ผมคิดนะครับแล้ว 10 ตัวละครของเพื่อนๆล่ะ มีตัวอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะไว้พี่ครับ 10 ตัวสำหรับผมมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จัดอันดับมาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราคิดตรงกันกี่อันดับนะฮะโอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ได้นะครับสำหรับการจัดอันดับ 10 top 10 นักเตะนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมจัดอันดับอะไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับส่วนนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ